สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยววัดธรรมนิมิตต์นะครับ นี่ครับผมมาปากทางกำลังจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตลอดทางนะครับ จะให้ท่านดูตั้งแต่ปากทางเข้าไปเลยนะครับ ข้างๆก็มีวัดจีนนะครับ เดี๋ยววันไหนก็จะพาท่านมาชมกัน เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมกำลังจะถึงแล้วนะครับวัดธรรมนิมิตต์นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลย นี่ท่านดูนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมมาถึงทางที่จะขึ้นโบสถ์นะครับ ท่านดูครับมีรูปพญานาคนะครับโอ้โหเขี้ยวน่ากลัวจริงเลยครับ นี่เฝ้าเอาไว้นะครับ พญานาคที่เป็นศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ นี่ท่านดูนะครับโบสถ์เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูโบสถ์สวยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้โบสถ์เขาปิดนะช่วงนี้โควิดครับ มันก็เลยไม่ค่อยเปิดกัน เดี๋ยวนี้วัดก็กลัวโควิดกัน แล้วข้างๆท่านดูนะครับ ข้างๆ มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าสวยสวยไหมครับ นี่ครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูพระองค์ใหญ่ ๆ นะครับ เพราะที่นี่มีจุดเด่นก็คือพระองค์ใหญ่ ๆ ครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยตอนนี้ผมให้ท่านดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ มันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปดูพระองค์ใหญ่ ๆ นะครับ ที่วัดธรรมนิมิตต์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับ ท่านครับ ตอนนี้ผมมาที่พระองค์ใหญ่แล้วท่านดูสิครับ ท่านดูนะครับ พระองค์นี้สูงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูประวัติ ความสูงของพระองค์นี้นะครับ นี่พระองค์นี้เป็นที่เคารพของชาวชลบุรีและชาวต่างจังหวัดที่ได้ผ่านมาชลบุรีก็จะแวะเข้ามากราบไหว้ที่นี่นะครับ วัดธรรมนิมิตต์นะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองชลบุรี 1 กิโลพอดีเลย อยู่ด้านซ้ายนะครับที่สมมติเราจะไป พนัสนะอยู่เส้นถนนสุขประยูรนะครับถามใครก็รู้จักครับ เอาละครับเราไปดู ไปกราบสักการะพระองค์ใหญ่ๆนะครับ นี่ ระหว่างทางที่ท่านดูนะครับ ดูภาพสิครับสวยจริงๆมีหินมีต้นไม้เนี่ยร่มรื่นไก่ก็ร้องแล้วท่านดูสิครับไก่มันนอนตั้งแต่ บ่ายแล้วนี่โอ้โหดู นี่ท่านดูครับ แหม อะไรจะนอนเร็วอย่างนี้สงสัยไก่สามตัวนี้ขี้เกียจมั่ง ไม่แล้วครับไปหาหนอนกัน เอาละครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปนะครับ ระหว่างทางนี่ มีหินมีอะไร ก้อนใหญ่ๆ ตอนนั้นผมเป็นคนมายกเองแหละหินตรงนี้แหละครับ ท่านดูนะครับ พระองค์ใหญ่ๆผมมาถึงแล้วท่านดูสิครับ ตอนนี้ก็มีสาธุชนมากราบไหว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านประวัติให้ท่านฟังนะครับ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าพระองค์นี้สูงสัก แค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ท่านดูนะครับ ทางขึ้นบันไดขึ้น แต่ตรงนี้ขึ้นไปหลังองค์พระนะครับท่านดูพระสิครับองค์ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมกำลังใกล้ ประวัติเดี๋ยวผมจะอ่านประวัติให้ฟังนะครับ โอ้สูงสง่า อย่างยิ่งเลยครับนี่ท่านครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมมาที่ประวัติโดยสังเขปแล้วนะครับ ท่านดูนะครับผมจะอ่านประวัติให้ท่านฟังนะครับ วัดธรรมนิมิตเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2488 ภายในวัดเป็นสถานที่กว้างขวางร่มรื่นด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ มีเนื้อที่ประมาณ110 ไร่เป็นเขตวิปัสสนากรรมฐานของพระภิกษุสงฆ์ อยู่ติดถนนสุขประยูร คือถนนเส้นที่เราจะไปพนัสนะครับ องค์พระพุทธมงคลนิมิตนะครับ เป็นปางประทับเรือขนานองค์เดียวที่ใหญ่ในประเทศไทยได้ก่อสร้างในปี 2499 นะครับโดยพระพิมลธรรม ชอบอนุจารีเถระ นะครับอันนี้ก็คือประวัติผมจะอ่านเพียงย่อๆนะครับเพราะว่ามันยาวพอสมควรนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าตอนแรกสร้างแล้วเกิด ผิดพลาดล้มขึ้นมาก็เลยสร้างขึ้นใหม่ในวันที่31 ธันวา 2513 แล้วก็ได้สร้างใหม่โดย ตอนที่ล้มนะครับวันที่ 13 ธันวา จากนั้นได้ก่อสร้างขึ้นใหม่ โดยมีจอมพลประภาส ได้มาเป็นประธานก่อสร้างนะครับ ความสูงนะครับ 34 เมตร มีนามว่าพระพุทธมงคลนิมิตนะครับ นี่นะครับ มีประวัติผมจะอ่านเพียงคร่าวๆนะครับ เรามาชมภาพความสวยงามแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับเพราะที่นี่เป็นที่นับถือของชาวจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่เขาบอกว่า ได้อาราธนาทูลเชิญพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระภิกษุ 20,000 รูปเดินทางไปกรุงกบิลพัสเพื่อไปโปรดแสดงธรรมแก่พระองค์และประชาชนในเมือง เมื่อถึงสุดแคว้น มะครมีแม่น้ำใหญ่ขวางอยู่จึงได้เสด็จ ประทับนั่งบนเรือขนานข้ามแม่น้ำได้ใช้เวลาถึง2 เดือนจึงจะถึงและอีกตอนหนึ่งนั้นพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำพรรษาอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร เจ้าลิขชวีได้ทูลอาราธนาพระองค์ให้ไปช่วยดับทุกข์ณนครเวสาลีแคว้นวัชชีเนื่องจาก เกิดภัยพิบัติ3ประการได้แก่ 1นะครับ ทุกขพิกขภัย คือข้าวยากหมากแพงฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล 2อมนุษย์ภัยคือเหล่าพูดผีปีศาจเข้ามาหลอกหลอนชาวบ้าน 3อหิวาตกภัยคือเกิดอหิวาตกโรค ระบาดชาวเมืองเจ็บป่วยล้มตายกันเป็นอันมากซึ่งการเสด็จ ครั้งนี้ต้องประทับเรือเพื่อเดินทางโดย จนมาถึงเมืองเวสาลีนะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้ต้องมี4โรคโควิด -19 นะครับแต่ตอนนี้ อันนี้ยังไม่มีเป็นป้ายเก่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวข้างบนกันนะครับ แต่เราก่อนไปเรากราบสักการะสัก3 ครั้งก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะครับ แต่เมื่อกี้มี สาธุชนมาขอหวยด้วยนะครับ เอาละครับ นี่นะครับผมจะพาท่านชมวิว หลังองค์พระนะครับ นี่ท่านดูท่านดู นี่ ทางนี้ทางขึ้น ข้างหลังก็เป็นเขา เห็นไหมครับท่านมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังได้ชมวิวทิวทัศน์ ที่สวยงามอีกนะครับ เห็นไหมครับดู นี่ครับท่านดูนะครับผมขึ้นมาบนเขาหลังองค์พระนี่นะครับแล้วท่านดูสิครับ องค์พระนี่ โอ้โหครับกับท้องฟ้าสีสวยมากเลย แล้วท่านดูสิครับ นู่นแน่พระอาทิตย์โอ้โหภาพอย่างนี้ไปหาที่ไหนได้ นี่ท่านดู แล้วท่านจะไม่มากราบไหว้ได้ยังไงต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามนะครับ วัดธรรมนิมิตต์จังหวัดชลบุรีนะครับนี่ครับ นี่องค์พระท่านมองไปตรงนั้นเป็นทะเลเป็นท้องทะเลนะครับ ท่านคอยปกปักรักษาชาวเมืองชลให้ รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับให้พ้นจากโควิดด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวต่อไปนะครับนี่ท่านดูนะครับ นี่ถนนที่ผมขึ้นไปหลังองค์พระแล้วขึ้นไปข้างหลังมันจะเป็นเขาสวยๆนะครับ ท่านดูสิครับไม่น่าเชื่อนะครับนี่อยู่ในเมืองนะครับในเมืองชลบุรี มีความสวยงามของป่าเขาลำเนาไพรขนาดนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับท่านดูสิครับ ร่มรื่นจริงๆเลยครับเรา มากราบไหว้แล้วเรามาเที่ยวป่าเที่ยวเขาได้ด้วย แหมมันเหมือนกับว่าเราต้องมากางเต็นท์นอนเลยทีเดียว นี่ท่านเชื่อหรือยังครับว่า ในเมืองชลใกล้ๆแค่นี้เองมีป่าเขา ท่านครับ คลิป วัดธรรมนิมิตต์ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อกี้ผมเห็นสาธุชนหลายท่านนะครับมาขอหวยกันด้วย ทีนี้ว่าผมไม่ได้เล่นหวยก็ไม่งั้นผมจะขอหวยเผื่อ ท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอาละครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ติดตาม ช่องของผมจงโชคดีทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ